ตอนนี้เรากำลังใช้เสียงจากไมค์ของน้อง Apple AirPods Pro สอง อยู่นะครับ ตอนนี้เราบันทึกเสียงจาก EDIFIER NeoBuds Pro สอง อยู่นะครับ
ตัวเขาเนี่ยสามารถทำได้ หก รูปแบบ
เสียงเบสแน่นแล้วก็นุ่ม
เสียงแหลมเนี่ยพุ่งมาก
ทำได้เด่นในทุกๆอย่างที่มันควรทำได้ครับ
กราบถึงบ้านครับกลับมาเจอหนึ่งครั้งกับการรีวิว EDIFIER NeoBuds Pro สอง ผมเนี่ยได้มีโอกาสรีวิว EDIFIER NeoBuds ตัวแรกไปแล้วนะครับ เมื่อวานสักปีที่แล้ว gen นี้เนี่ยเป็น gen ที่ สอง ของเขานะครับอัปเกรดเรื่องของตัวฟีเจอร์อัปเกรดเรื่องของตัว driver อัปเกรดลูกเล่นเนี่ยเรียกว่าอีกขั้นหนึ่งของหูฟังราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับว่าเป็นไงบ้างหลังจากเอาไปใช้งานมานะครับบอกก่อนนิดนึงเราได้มาจากร้าน สี่สองห้า degree แล้วก็ สี่สองห้า Audio นะครับใครที่อยากจะลองเลือกซื้อหูฟังแบรนด์ EDIFIER หรือจะเป็นแบรนด์อื่นๆก็ได้นะครับที่ร้าน สี่สองห้า degree นะครับสามารถไปลองฟังได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สี่ แล้วก็เมกะบางนาชั้น สอง หรือถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับแล้วขี้เกียจที่จะไปลองฟังหน้าร้านเชื่อพี่ตั้มเหลือเกินสามารถสั่งซื้อได้เลยที่หน้า Website ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า degree ดอท คอม นะครับหรือจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้นะ กลับมาที่น้อง EDIFIER NeoBuds Pro สอง กันสิ่งที่มีการอัปเกรดขึ้นมาจากเจเนอเรชันที่แล้วนะครับคือ หนึ่ง ละหน้าตาหน้าตาของน้องเขาเนี่ยจะดูดีมากขึ้นแล้วก็ไฟที่คุณเห็นอยู่เนี่ยสามารถ custom ได้เยอะมากหลายสีเลย สอง ครับเวอร์ชันบลูทูธที่เขาให้มาเป็นเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสาม เนี่ยถัดมานะครับจะเป็นการรองรับตัว Spatial Audio หรือว่าการรับฟังเสียงแบบรอบทิศทางนะครับซึ่งหูฟังราคาต่ำกว่า ห้าพัน บาท แล้วมีฟีเจอร์ Spatial Audio เนี่ยแทบจะไม่มีตัวนี้มีมาให้ รวมถึงการใช้งาน Fast Charge ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกัน การกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ ก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับหน้าตาก่อนสักนิดนึงดีกว่าที่เราจะเล่าการฟังเพลงกัน หน้าตาของตัวน้องเขาถ้าเราเทียบกับเจเนอเรชันที่แล้วเนี่ยจะมีความเรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับดุดันตามสไตล์ NeoBuds Pro gen แรกเนี่ยมันจะมีความนูนๆป่องๆขึ้นมานิดนึงเวลาเราใส่เคสแต่ว่า gen สองเนี่ยจะมีความแบบเรียบไปมากขึ้น แล้วก็มีการเซาะร่องข้างบนไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเวลาปิดปั๊บแล้วเนี่ยครับก็จะ slim กว่าเดิมแล้วก็สีเนี่ยมีทั้งหมดสองสีมีสีดำด้าน แล้วก็มีสี ivory หรือว่าสีงาช้างถัดลงมาด้านล่างครับตัวหูฟังของน้องเขาเป็นหูฟังที่เป็นแบบมีก้านหูฟังที่มันมีก้านแบบนี้เนี่ยครับข้อดีของมันเลยคือการรับเสียงไมค์จะค่อนข้างดีแล้วก็ EDIFIER เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราแกะมาในกล่องเขาจะมีจุกให้เปลี่ยนเนี่ยทั้งหมด เจ็ด เซตคือมีทั้งหมด สิบสี่ ไซส์ให้เราเลือกนะครับมีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ไซส์ เอ็กซ์ เอส ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีหลายไซส์ให้เลือกมากๆ บรรจุแพ็กเกจมาได้ค่อนข้างดีคือเกินราคาครับ EDIFIER เนี่ยจะเป็นไซส์นี้อยู่แล้วนะครับที่สำคัญใครที่เคยใช้ EDIFIER NeoBuds Gen แรกอยู่สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยกับ Gen สอง ตัวก้านของเขาจะมีดีไซน์ที่ออกแนวแบบไซไฟไซไฟนิดนึงมีความแบบเหลี่ยมๆมนๆนะครับแล้วก็มีสกรีนโลโก้ EDIFIER อยู่สวยงามมากนะครับตรงนี้นะครับสามารถที่จะแตะแล้วก็สั่งงานน้องเขาได้เนี่ยข้างละ สองคำสั่งจะมี Double Tap แล้วก็จะมี Triple Tap ซึ่งไป custom ได้ในแอปเพิ่มเติมนะตัวก้านเนี่ยจะเป็นดำด้าน แต่ว่าตรงจุกที่เราใส่ไปเนี่ยจะเป็นดำเงาเพื่อว่าเวลาจุกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะได้ใส่ได้สบายมากขึ้นนะครับสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งของเจเนอเรชันนี้คือเขาจะมีตัว wearing detection หรือว่าตรวจจับการสวมใส่ ถ้าเกิดว่าเราใส่หูฟังอยู่แล้วเราถอดออกมาสักข้างหนึ่งหรือ สอง ข้างน้องจะ pause เพลงให้แล้วถ้าเกิดเราหยิบใส่กลับเข้าไปน้องจะเล่นเพลงต่อ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มักจะมีอยู่ในหูฟังราคาแพงๆ EDIFIER NeoBuds Pro Gen สอง ให้มาด้วย EDIFIER NeoBuds Pro Gen แรกเนี่ยสามารถที่จะลดเสียงรบกวนได้มากสุด สี่ สิบสอง เดซิเบล ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะครับใน rate ราคานั้น แต่ตอนนี้ครับอัปเกรดขึ้นมาเป็น ห้าสิบ เดซิเบล ซึ่งเทียบเคียงได้เลยกับหูฟังที่มี Active Noise Cancellation ราคาหลักหมื่น อันนี้คือแจ่มมากเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไป custom ให้ดูนะครับ custom ได้เยอะมากนะ ตัว EDIFIER NeoBuds Pro Gen สอง เขาจะใช้ driver แบบ Hybrid เป็น driver แบบผสมผสานนะครับระหว่าง Dynamic Driver ขนาด สิบมิลลิเมตรซึ่งใหญ่มากๆแล้วเทียบกับราคานี้นะ เอาไว้ขับย่านต่ำแล้วก็เขาจะมีตัว Balance Armature เป็นของยี่ห้อ Knowledge ซึ่งเป็นยี่ห้อดังนะครับให้มาด้วยเทคโนโลยีนี้เนี่ยครับเขาจะแบ่งย่านเสียงของ driver แต่ละตัวช่วยให้เสียงย่านต่ำทรงพลังมากขึ้น โดยที่ไม่ไปบดบังย่านเสียงร้องหรือว่าย่านเสียงสูง เป็นสิ่งที่ EDIFIER NeoBuds Gen แรกมีมา แล้วก็ Gen สอง ก็ยังคงรักษาไว้อยู่แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น นี่คือตัว driver แล้วก็ตัว Knowledge บี เอ ของเขานะ ภายในกล่องครับอย่างที่คุณเห็นเลยตัวกล่องเขาเนี่ยนะครับสามารถชาร์จซ้ำได้ประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดฟีเจอร์ Active Noise Cancellation นะครับตัวหูฟังเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง รวมเคสชาร์จอีกประมาณ สาม รอบก็จะได้ประมาณสัก สิบหก ชั่วโมง ถ้าเราปิดฟีเจอร์ Active Noise Cancellation ก็จะสามารถใช้งานตัวหูฟังได้ ห้า ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ตัวกล่องชาร์จอีก หกจุดห้า ชั่วโมง รวมแล้วก็เป็นประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมง อันนี้คือตัวแบตเตอรี่แบบ maximum นะ ฟีเจอร์ fast charge นะครับ สิบห้า นาทีสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง สอง ชั่วโมง แต่ว่าเอาไปใช้งานจริงมาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเปิดฟีเจอร์ Active Noise Cancellation เนี่ยตัวหูฟังเดียวๆ จากสเปคที่เคลมมา สี่ เนี่ยผมได้ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อึดอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้อึดเวอร์ๆแต่ว่าให้มาพร้อมเคสชาร์จ ซึ่งเคสชาร์จเนี่ยตัวเขาจะมีไฟที่สามารถ custom ได้ในแอปพลิเคชันนะครับนี่สั่งงานผ่านแอป EDIFIER Connect ซึ่งเชื่อมต่อไวมากเปิดปุ๊บเจอปั๊บมาแล้วเอาไฟก่อนนี่เขาจะมีหน้า custom ไฟเป็นพิเศษเลยนะเรียกว่า แอล อี ดี Effect อย่างเนี้ยผมตั้งสีแดงอยู่เห็นไหมสมมติผมอยากได้สีส้มคือกดปุ๊บเปลี่ยนสีปั๊บเลยนะเดิมๆมาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับสีเขียวก็ได้สีฟ้าอ่อนก็ได้สีน้ำเงินก็ได้หรือสีม่วงก็ได้แล้วแต่คุณจะไปเซตนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ตัวเคสเขาสามารถที่จะทำได้นะครับหัวข้อถัดไปที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆคือเรื่องของการฟังเพลงแล้วก็การพูดคุยนะครับตัวเขาเนี่ยรองรับการใช้งานฟีเจอร์แบบ High Res Audio แบบ Wireless การใช้งานฟีเจอร์ High Res Audio แบบ Wireless เนี่ยแตกต่างจากการฟังเพลงปกติยังไง ในหน้าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยคุณจะลองสังเกตดูนะครับว่าตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ High Res Audio Wireless โชว์ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เราต้องไปกดเปิดโดยการที่ไปที่ตั้งค่าครับเลื่อนลงมาหาคำว่า เอช ดี Audio Codec นะครับแล้วในนี้จะมีให้เราเปิดเป็น Sampling Rate of เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ รวมถึงข้างล่างครับ แอล เอช ดี ซี ตรงนี้นะครับก็เปิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คือ แอล แดค ข้างบนกับ แอล เอช ดี ซี ข้างล่างคือเอาไว้สำหรับการฟังเพลงที่เป็นไฟล์ Flash เอาเป็นว่าคล้ายๆกับเราได้ฟัง master ในห้องบันทึกเสียงให้มาอยู่ในสมาร์ทโฟนเรานะครับซึ่ง rate ราคา ห้าพัน บาทหรือไม่เกินนี้นะครับถ้าไม่ใช่แบรนด์ EDIFIER นะหายากมาก การฟังเพลงตัวเขาเนี่ยจะเก่งเรื่องเบสมากๆเนื่องด้วยว่าเขามีการแยกตัว driver เบสเนี่ยออกมาเลยเป็นหนึ่งเลเวลตัวก่อนหน้านี้ของเขาแหลมเบสกลางเนี่ยจะอยู่ใน driver ตัวเดียวกันของเขาเนี่ยจะแยกมาเป็นชั้นๆก็คือมีตัว driver ตัวหนึ่งอ่ะพิเศษเลยทำงานเรื่องของเสียงเบสให้ย่านเบสที่ค่อนข้างที่จะนุ่มลึกแล้วก็ฟังแล้วไม่บวมจนเกินไปปกติแล้วเวลาเราฟังเพลงที่มันเบสบวมๆมากๆเนี่ยกับหูฟังราคาสัก สี่ห้าพัน เราจะไม่สามารถไปเทียบกับพวกราคาสัก เจ็ดแปดพัน หรือว่าหลักหมื่นได้ ตัวนี้เบสจะออกแนวแบบกระชับแล้วก็ให้ detail เสียงได้ค่อนข้างดีตัวถ้าคุณมีแอปสตรีมมิ่งอย่างเช่น JOOX หรือว่าจะเป็น Tidal ยิ่ง Tidal เนี่ยยิ่งเห็นชัดเลย อีกแนวเพลงหนึ่งที่ผมชอบฟัง มากๆ ก็น่าจะเป็นเพลงอะคูสติกนะครับ NeoBuds Pro สอง เนี่ยฟังอะคูสติกได้ค่อนข้างเก่ง มีความ balance ของเสียงเยอะๆ stage กว้างๆหน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าแนวเพลงอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องไป custom อี คิว เพิ่มเติมเอา ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการฟังเพลงเนี่ยเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังคอมเมนต์จากทีมงานของ guzap แล้วกันว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะให้ลองฟังแบบ High Res Audio ด้วยไปลองฟังทีมงานกันดูครับ
สุดยอดเลยอะ character ชัด เสียงเบสแน่นแล้วก็นุ่ม เวลาฟังเพลงพวกเมทัลเนี่ย ถ้าเกิดหูฟังมันไม่ได้ดีเนี่ยเบสมันกระแทกหู แต่ว่านี้เนี่ยฟังสบาย แล้วก็เสียงพวกค่ากลางพวกนี้เนี่ยยังทำได้ดีอยู่ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยผมว่ามันน่าจะย่านน้อยสุด แต่ว่าก็ยังได้ยินอยู่
พวกเสียงร้องเสียงคนอะไรพวกนี้คือมันชัดเสียงแหลมก็รู้สึกว่ามันแหลมไปหน่อย ส่วนเสียงกลางโอเคแบบชอบชอบส่วนเบสเบสชัดแล้วก็นุ่ม
เสียงแหลมเนี่ยพุ่งมาก เสียงเบสก็ดีนะพี่แบบนุ่มลึก แล้วก็เสียงกลางเนี่ยผมว่ามันแบบจมๆไปนิดนึงอะแนวที่ผมฟังเนี่ยมันแบบต้องมีเสียงร้องอะเน้นกลางซะมากกว่า
กันเสียงดีเหลือเกิน เป็นเสียงที่ออกมากลางๆ ครบทุกย่าน คือใครชอบฟังเพลงอะฟังได้หมดเลยในทุกๆแนวหรือว่าฟังอย่างหลากหลาย ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่ามันไม่มีอันไหนโดดออกมา ทุกอันมันก็ไปกลางๆของมัน แล้วก็ทำได้เด่นในทุกๆย่านที่มันควรทำได้
โอเค กลับเข้ามา ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานด้านไมค์ ไมค์ของตัวน้องเขาเนี่ยให้มาเยอะมากนะครับคุณข้างละ สี่ ตัว รวมแล้ว สอง ข้างเนี่ยแปดตัว เช่นเดียวกันครับถ้านับในราคานี้หาไมค์สี่ตัว สอง ข้างรวมกันนี่ก็เก่งแล้วนะครับหกตัว สอง ข้างรวมกันนี่ก็ถือว่าโหดแล้วพี่แกครับแปดตัว สอง ข้างรวมกันนะครับเอาไว้ใช้เรื่องของการทำเรื่องของการคุย แล้วก็การทำ active noise cancellation ซึ่งโดยส่วนตัวผมนะถ้าเทียบกับไมค์ของหูฟังในราคาเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่น้องเขาทำมาได้ดีกว่ามากๆเลยคือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับปกติแล้วเนี่ยราคานี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นไมค์หกตัวกัน หก ตัวเนี่ยมันก็ได้การตัดเสียงรบกวนที่ดีครับแต่ถ้าไปอยู่ริมถนนนะครับเสียงจ้อแจ๊จอแจมากๆเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่ตัวนี้เอาอยู่หมดเพื่อนๆลองฟังเทียบแล้วกันนะครับว่าเสียงจากไมค์ของสมาร์ทโฟนเทียบกับ EDIFIER NeoBuds Pro สอง เทียบกับ Apple AirPods Pro สอง เป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้เราใช้ไมค์จาก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra อยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังใช้เสียงจากไมค์ของน้อง Apple AirPods Pro สอง อยู่นะครับ ตอนนี้เราบันทึกเสียงจากไมค์ของน้อง EDIFIER NeoBuds Pro สอง อยู่นะครับ
ไม่รู้ว่าจะได้ยินชัดมากน้อยแค่ไหนนะ
ไม่รู้จะได้ยินเสียงชัดไหมนะ แต่เสียงรบกวนเป็นไงบ้าง ได้ยินเสียงชัดไหมครับ เสียงคนพูด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นี่คือเสียงจาก EDIFIER NeoBuds Pro สอง ครับ
กลับเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าตัวน้องเขาสักนิดนึงดีกว่า เปิดเข้ามาในหน้าแอปของเขาชื่อว่าแอป EDIFIER Connect อย่างแรกที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้เลยคือการ Custom Active Noise Cancellation ตัวเขาเนี่ยสามารถทำได้ หก รูปแบบ หนึ่ง ก็คือ Noise Cancellation Off ก็คือเน้นประหยัดพลังงานแล้วก็ใช้จุกหูฟังของเขาเนี่ยนะครับในการตัดเสียงรบกวนคือ in ear มันจะกันเสียงได้แล้วประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าต้องการตัดเสียงรบกวนอีก step หนึ่งอย่างเช่นเสียงลมตัวเขาจะมีฟีเจอร์เรียกว่า Wind Reduction มาให้นะครับจะบอกว่าเวลาเราใช้ฟีเจอร์ Active Noise Cancellation เนี่ยมันจะมีความแบบพุบพับพุบพับพุบพับอยู่นะครับถ้าเราใช้ฟีเจอร์ Wind Reduction เนี่ยตัดเสียงรบกวนจะไม่ได้เยอะเท่าครับแต่เสียงพึบพับจะไม่เข้าหูเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ใช้อีกอันนึงครับสำหรับคนที่ต้องการรับฟังเสียงชาวบ้านเฮ้ยโต๊ะข้างๆมันนินทาอะไรเราเปล่าวะอ่ะคุณก็สามารถที่จะใส่หูฟังไว้แล้วก็กด Ambient Sound ตัว Ambient Sound ครับสามารถปรับแยกย่อยเข้าไปได้อีกว่าคุณจะเอา Ambient Sound ที่เป็น Background เช่นอยู่ในร้านกาแฟคุณอยากจะได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งแต่ไม่อยากได้ยินเสียงคนพูดไหมหรือไม่เอาเสียงก้องแก้งก้องแก้งในร้านกาแฟแต่จะเอาเสียงโต๊ะข้างๆที่มันแอบนินทาชาวบ้านเขาอยู่เงี้ยเอามาเข้าหูเรา หรือจะแบบ balance ก็ได้เช่นเดียวกันคือเสียงก้องแก้งก้องแก้งก็เข้ามาเสียงนินทาชาวบ้านก็เข้ามาอะไรแบบนี้นะครับถัดมาครับก็จะเป็น low noise cancellation นะครับบางคนเนี่ยใช้งานฟีเจอร์ active noise cancellation รู้สึกว่ามันอึดอัดใส่ลงไปในหูแล้วมันแบบไม่ธรรมชาติ ก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ low medium high เขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วว่า low เนี่ยเหมาะสำหรับการอ่านหนังสือแล้วลดเสียงรบกวนรอบข้าง หรือถ้าเพื่อนๆอยู่ร้านกาแฟเสียงดังประมาณนึงอยากจะตัดเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างเสียงคนพึมพำพึมพำกันก็ได้ หรือนั่งเครื่องบินใครเคยนั่งเครื่องบินนานๆจะรู้ว่าลงเครื่องมาเนี่ยมันเหนื่อย การที่มีฟีเจอร์ noise cancellation แบบ high ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงมากๆนะครับทีนี้มันก็จะมีการสั่งงานในการใช้งานฟีเจอร์เหล่านี้ครับเขาเรียกว่า control setting นะครับตัวน้องเขาเนี่ยจะใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่าการเคาะสั่นเคาะตรงไหนก็ได้ให้มันสั่นตามจำนวนครั้งที่เซตไว้ ฝั่งซ้ายเนี่ยผมเซตไว้ว่า double tap เนี่ยเป็น noise cancellation คือตรงนี้เราสามารถที่จะ setting ได้นะครับว่าเราจะเอา สอง ครั้ง สาม ครั้งเป็นอะไรนะครับหรือฝั่งขวานะครับเป็น next track หรือจะเป็นแบบ volume up volume down พวกนี้ครับมาเซตได้ตามที่มันมีให้เซตถัดมาครับก็จะเป็นการเลือกโหมดในการฟังเพลงนะครับโหมดในการฟังก็จะมีตั้งแต่ music mode game mode spatial mode ตรงนี้ EDIFIER เขาเรียกว่า spatial audio นะครับสังเกตว่าจะมีหน้าหุ่นยนต์อยู่ตัวหนึ่งผมหันหน้าทางไหนหุ่นจะหันหน้าตามผมด้วยฟีเจอร์นี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่หายากมากเอาจริงนะแล้วก็ค่อนข้างดีเลยฟีเจอร์นี้คือสมมุติว่าเราฟังเพลงอยู่จากข้างหน้าตรงนี้ แล้วเราหันข้างมันจะจำลองว่าข้างหน้าเราเนี่ยคือเวที แล้วพอเราหันข้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเวทีจะอยู่ที่เดิมแล้วเสียงจะได้ยินตามมุมที่เราหันไปจริง ๆ มีประโยชน์มากๆสำหรับการดูหนังแล้วต้องการมิติที่มันแบบหลากหลายเวอร์ๆนี่เป็นตัวแรกนะที่ผมเล่นหูฟังต่ำกว่า ห้าพัน แล้วมีฟีเจอร์ Spatial หรือว่า Sound สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็ในนี้ก็จะเซตแอนิเมชันตรงนี้ได้อีกครับหมาผมมาแล้วอ่าน่ารักเนี่ยนะแต่เอาไปใช้งานจริงมาเนี่ยถ้าเทียบกับ Apple AirPods สอง ในการฟังเพลงเนี่ยผมให้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เน้นแบบดูหนังซะมากกว่าฟังเพลงแบบเนี้ยมันยังไม่ได้อรรถรสเท่าโอเคอีกอันหนึ่งนะครับที่เราข้ามไปก่อนกันนี้คือ game mode game mode เนี่ยเท่าที่ผมไปเล่นมาเนี่ยครับ delay น้อยมาก Android กับ iOS เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบจริงจังระดับหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าถ้าเทียบกับหูฟัง gaming จ๋าๆผมว่าให้ได้ประมาณสักแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย คือเล่นได้อย่างผมเอาไปเล่น พับจี มาเมื่อเช้าอะครับคือเล่นได้เลย แยกเสียงซ้ายขวาดี ฟังฝีเท้าได้ แล้วก็เวลายิงเนี่ยแทบจะไม่ delay เลยครับ delay แบบนิดเดียวอะ อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้า Sound Effect หรือว่าหน้า Custom เสียงครับ อย่างที่เล่าไปเนาะว่าเดิมๆมาเนี่ยจะเป็นคลาสสิก ถ้าชอบฟังเพลงแบบเรื่อยๆ สบายๆ คลาสสิกก็โอเค แต่ถ้าชอบเพลงแบบโจ๊ะๆเบสแน่นๆ ก็ต้องมา dynamic แต่ว่าผมอะฟังมาสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมว่าผมชอบ custom ไมค์เองมากกว่า เสียงแหลมเนี่ยจะมีความจิกๆนิดหน่อย ผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่าผมอยากปรับแหลมลงมาเยอะนิดนึง ส่วนเบสเนี่ยได้ละ เบสนี่คือผมชอบเลย มีความนุ่มละมุนหนึบหนับ deep หรือว่าความลึกเบสกำลังสวย เสียงกลางก็โอเคนะครับไม่ถึงขั้นแย่แต่ว่าปรับลดหน่อยหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ ใครที่ซื้อไปแล้วแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วมันแบบเอ๊ะอยากไม่เข้ารสนิยมเราสักทีลองปรับตามผมก็ได้หรือว่าลองเลื่อนได้เลยตามใจชอบนะครับซึ่งมันปรับได้เยอะมากนะอีกอันนึงนะครับจะเป็นตัวไฟของเขานะครับโดยการที่ใส่หูฟังลงไปในกล่องก่อนนะไม่งั้นมันจะแบบไม่ให้แปะนี่เปิดฝานะปุ๊บอ่าเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ยเขามาเปลี่ยนสีเอาได้นะครับจะเอาสีอะไรก็แตะๆไปโอเคจริงแล้วมันทำได้มากกว่านี้อีกนะครับในหน้า setting ของแอปพลิเคชันเขาเนี่ยทั้งตัวความ sensitive ในการแตะนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา sensitive มากหรือน้อยหรือว่า wearing detection ครับนี่คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ตัวนี้เพิ่งเพิ่มขึ้นมาให้นะก็สามารถเลือกได้อีกครับว่าถอดออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปแล้วเนี่ยจะเล่นต่อเลยไหมหรือไม่เล่นต่ออันนี้คือแจ่มมากผมชอบนะครับหรือ Find My Earbud เนี่ยสมมติว่าเราลืมไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งมันจะส่งเสียงครับ เห็นไหมเป็นเสียงแบบความถี่สูงอะอยู่ในหลืบในซอกซอยของโซฟาอะไรเงี้ยอ่ะเราก็จะได้หาเจอได้ถ้าได้ยินเสียงก็ไปคุยกลับมานะครับไม่ต้องไปซื้อใหม่นะประมาณนี้สำหรับการรีวิวน้อง EDIFIER NeoBuds Pro สอง เป็นการต่อยอดความสำเร็จของ NeoBuds ตัวแรกไว้ค่อนข้างดีนะครับราคาเนี่ย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือเพิ่มมาแบบหลักร้อยอ่ะแต่ว่าฟีเจอร์หลายๆอย่างนี่คือก้าวกระโดดมากนะครับด้วยราคาของเขาด้วยสิ่งที่คุณได้กลับไปคิดว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับเพื่อนๆลองฟังคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันแล้วก็การฟังเพลงเป็นรสนิยมส่วนบุคคลคุณอาจจะคิดเห็นเหมือนผมก็ได้หรือคิดเห็นเหมือนทีมงานผมก็ได้นะครับแนะนำครับถ้าเป็นไปได้ก็ไปลองฟังกันก่อนได้ที่หน้าร้าน สี่สองห้า degree นะครับร้าน สี่สองห้า degree ครับร้านที่รวบรวมเคสและฟิล์มจากทั่วทุกมุมโลกรวมถึงหูฟังนะครับใน สี่สองห้า Audio part หนึ่งของเขาด้วยนะครับก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับช็อปของเขาเนี่ยจะอยู่ สอง ที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สี่ แล้วก็เมกะบางนาชั้น สอง นะครับหรือถ้าง่ายที่สุดครับสั่งซื้อผ่าน Website ของเขาได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม นะครับหรือจะเป็น ไลน์ แอดของเขาก็ได้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่เคยใช้รุ่นนี้อยู่หรือเคยใช้รุ่นแรกอยู่อยากจะมาแชร์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยกันนะครับขอบคุณ สี่สองห้า ด้วยที่ส่งรุ่นนี้มาลองเล่นนะวันนี้ผมตั้มขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ